แค่แบบปิกล็อกอะปิกล็อกรอปิกล็อกแค่ประมาณ
ไม่มี NPC ฮะแต่ว่ามีทหาร100 คนอยู่ข้างใน
อ่า โอเค
อีหยังวะสู
เอาละจังหวะนี้เราได้ทำการรอบ
รอบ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 เป็นอะไรหรือ
ปึ๊บเรียบร้อยครับขโมยขโจรเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ขาดไดนาไมต์กว่าจะได้ทอง วิ่งออกไปข้างนอกแบบรวดเร็วพรวดพราดพืด วิ่งออกไปแบบรวดเร็ว
ฮะ พืช
<laughs> น้ำมันพืชมาเนี่ย
สายดม สายดมสายดม
ไอโดนปะตาหูฮะนุ่น
มันก็พืดๆฟาดๆเลยฮะ เวลาจังหวะนี้วิ่งเข้าไปในหญ้าทะเลทรายแห่ง อะไรวะ
มึงแชร์หน้าจอให้กูดูได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แห่งซาอุดิอาระเบียไม่ได้แม่งแดกชิบหาย แกทีน่าจะค้างเลยที่จะค้างแบบยาวไกลอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
มุ่งหน้าสู่ทะเลทรายแบบชิวๆไป เป็นทะเลทรายที่แบบว่า
ซิล
มี
เฮียลืมแอคกูสั่งแกพูดไว้
เฮ้ยกูตกใจ
ใครไล่ยิงไอ้เหี้ยเออหาพ่อหาแม่มึงเนี่ย กูจะขโมยของกูจะปล้นธนาคาร
เอ้ย
จะปล้นธนาคารไอ้น้องอย่ายิงเลย
โอเคไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงครับพี่
เหี้ยมันยิงแบบมันมากมันมากโป้งป้าโป้งป้าเลยยังกับแบบตำรวจยิงกัน
เออพวก ตำรวจเขาจะยิงกันทำไม
ยิงได้ ตำรวจยิงขโจรไง
อ๋อ
มึงรู้จักเลย
มึงบอกตำรวจยิงกันอะ
ยิงมึงไงเพราะมึงเป็นโจรอ่ะ
ตำรวจยิงกัน
เฮ้ยเจอไอ้เหี้ย
นี่ บอกเลยมาบินได้